ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YTJ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะพาไปดูตัวละครใหม่นะครับ หรือว่าฮีโร่ของเกม mir4 กันนะครับ หลังจากทางค่ายนะครับได้ปล่อยตัวอย่างอาชีพใหม่มาให้เราได้เห็นกันนะครับ ผมก็ได้ไปทำการหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปแปลภาษาไทยคร่าวๆมานะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับอาจจะไม่ 100% นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงมากที่สุดนะครับฮีโร่ตัวนี้ครับก็จะเป็นสายเวทนะครับ สายเวทและยังบวกเป็นใช้พิษด้วยนะครับ ชื่อฮีโร่นะครับคาดว่าน่าจะชื่อ The Dark Wizard นะครับ หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่านักเวทดำครับ แค่เปิดชื่อมานะครับก็น่าสนใจแล้วนะครับ ก็คือเหมือนประมาณสายดำนะครับ แต่เดี๋ยวผมนะครับจะพาไปดูนะครับ แต่ละสกิลมันเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ 100% นะครับ ต้องรอดู ของจริงเปิดตัวมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่สกิลแรกที่เขาลงมาให้เราได้ดูกันเลยนะ สกิลแรกนะครับมีชื่อว่าเหวนะครับ เขาได้อธิบายว่าถ้าท่านเปิดทางเข้านรกคำสาปของคนที่ตายอย่างทรมานชั่วนิรันดร์จะดึงลงเหวนะครับ แล้วเขายังบอกไว้ว่าอเวจีนะครับที่จะดึงศัตรูลงให้จมดินลงไปในเหวนะครับ ก็คือเหมือนจะมี มือแบบเข้ามาขึ้นมาแล้วก็แบบดึงศัตรูเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ตรง ที่เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับ สกิลที่2นะครับมีชื่อว่าบีบรัดนะครับ ประมาณว่า ดอกไม้แห่งความตายที่บานอย่างสวยงามนะครับ อาจจะมีเอฟเฟกต์ที่เสียการมองเห็นด้วยนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ แล้วเขาได้เขียนไว้ว่าปรัชญาหมู่ที่สยบศัตรูด้วยดอกไม้มรณะที่สวยงามและกลีบอันแหลมคมนะครับ ก็เวลาใช้สกิลก็จะเป็นดอกไม้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นสกิลที่ค่อนข้างสวยงามพอสมควรนะ สกิลต่อไปนะครับมีชื่อว่ากลัวนะครับ เรียกร่างปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวออกมา เพื่อทำให้ศิลปะที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดหวาดกลัวนะครับ ประมาณว่า เพื่อทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดหวาดกลัวนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็น buff หรือเปล่านะทักษะระยะที่กระตุ้นการเติบโตของตัวละครด้วยทักษะการล่าสัตว์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปสกิลที่ 4 นะครับ ชื่อว่าคอร์รัปชันนะครับ ปลดปล่อยพลังแห่งการชำระล้างในทางกลับกัน พลังแห่งมนต์ดำทำลายแม้กระทั่ง พื้นดินและอากาศทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงอ่อนแอลงอย่างมากนะครับ ตรงกันข้ามครับกับพลังแห่งการชำระล้างมันทำให้ดินและอากาศเสียหายนะครับ ตรงนี้ยังไม่แน่ใจว่า มันคืออะไรนะครับ สกิลต่อไปนะครับ ชื่อว่าภูเขาฮอนมูนะครับ เขาอธิบายไว้ว่าศัตรูที่สูดหมอกด้วยทักษะดาบสีดำที่เพิกเฉย ต่อการโจมตีทั้งหมด โดยการเปลี่ยนร่างเป็นหมอกจะพบกับความสับสนราวกับว่าวิญญาณของพวกเขา กระจัดกระจาย เปลี่ยนร่างกายของคุณให้เป็นหมอกและอยู่ ยงคงกระพันชั่วขณะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น ulti หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมี เอฟเฟกต์ของคงกระพันด้วยนะครับ สกิลต่อไปนะครับ มีชื่อว่าสกิลสำลอกนะครับ วิชาดาบสีดำที่ฟื้นพลังงานของเป้าหมายนะครับทำให้พลังงานของเป้าหมายอ่อนลงและทำให้ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสกิลที่ใบ้นะครับ และเขายังบอกว่าเป็นทักษะที่โดดเด่นโดยเฉพาะใน PVP ด้วยนะครับสกิลนี้ สกิลต่อไปนะครับ มีชื่อว่าสกิลเลือดมารนะครับ เทคนิคต้องห้ามอันชั่วร้ายที่โจมตีศัตรูจำนวนมากด้วยสายโซ่นะครับ แห่งเลือดและฟื้นฟูความแข็งแกร่งทางกายภาพด้วยการรีดเลือดนะครับ นอกจากนี้ยังขโมยเลือดของศัตรูด้วยห่วงโซ่เลือดด้วยนะครับ ผมคิดว่าสกิลนี้ก็เป็นสกิลที่ค่อนข้างโกงอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามันเป็นสกิลที่ช็อตแบบช็อตชิ่งเหมือน mage นะครับ แล้วมันก็ยังดูดเลือดด้วยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดสกิลนี้อัพสูง ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับ และสกิลต่อไปนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสกิลท่าไม้ตายนะครับ ชื่อสกิลว่าอาชูล่านะครับ คุณจะกลายเป็นอวตารของอาชูล่านะครับ ราชาแห่งนรกในช่วงเวลาสั้นๆ พลังของมนต์ดำทั้งหมดได้รับการปรับปรุงอย่างมาก อ๋อ ถ้าไม่ตายอันนี้น่าจะแบบไม่อมตะนะครับ แต่เป็นอมตะเป็น สกิลอีกท่าหนึ่งที่ก่อนหน้านี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่คือสกิลนี้ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นสกิลที่ดูดเลือดได้ด้วยนะครับบอกว่าเป็นท่าที่เป็นท่าพิเศษที่ขาดไม่ได้นะครับอาชูล่าก็คือจะแปลงร่างนะครับท่านี้ผมคิดว่าเป็นท่าที่แปลกไม่เหมือนฮีโร่ตัวไหนเลยนะครับ เพราะว่าตัวไหนยังไม่มี การแปลงร่างเป็นอาชูล่าเลยนะครับ หรือไม่แน่นะครับ อาจจะมีอัปเดตให้เป็นแบบแปลงร่างทุกตัวนี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ผมคิดว่าตัวนี้มีแน่ครับ ราชาแห่งนรกนะครับ ก็คืออาชูล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าผมได้แปลมาจาก Google นะครับ อาจจะไม่ตรงหรือว่าอาจจะถูกผิด มากน้อยแค่ไหนตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีข้อมูลหรือว่ามีอัปเดตใหม่นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ อาจจะได้ข้อมูลมากกว่านี้นะครับ เพราะตรงนี้ ตอนนี้มันยังไม่ค่อนข้างที่ยังไม่รู้มากไปกว่านี้แหละ เพราะว่าเขาได้ทำคลิปออกมาแค่นี้นะครับ ไม่ได้แบบเปิดเผยสกิล มากมายนะครับอันสกิลนี้ผมนับได้เหมือนจะมีอยู่ประมาณ 7-8 สกิลนะครับ น่าจะมีอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอดูก่อนนะครับไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับ